สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เอ้ชุติมาวูบ หัวฟาดชักโครก หามเอ้ชุติมาเข้าโรงพยาบาลด่วน หลังวูบในห้องน้ำหัวฟาดชักโครก นิ่ง ก่อนอื่นต้องขอส่งกำลังใจ เมื่อหามด่วนเอ้ชุติมานักแสดงดังเข้าโรงพยาบาลด่วน หลังวูบในห้องน้ำหัวฟาดชักโครกนิ่งหวิดดับ ทำเอาชาวเน็ตต่างพากันเป็นห่วง หามด่วนเอ้ชุติมานักแสดงดังเข้าโรงพยาบาลด่วน หลังวูบในห้องน้ำหัวฟาดชักโครกนิ่ง สักพักเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา โดยงานนี้เธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความผ่านโซเชียลว่า หลายคนถามว่า เอ๊เป็นอะไร คือเอ๊วูบในห้องน้ำค่ะ ล้มลงมาหัวฟาดชักโครก แล้วก็ลงมาฟาดพื้น นิ่งไปแป๊บหนึ่ง พอดีลูกบุญธรรมอยู่ด้วยถือว่าโชคดี ก็เลยพามาแอดมิทที่โรงพยาบาล ตอนนี้อาการพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงค่ะ และโพสต์อีกครั้งว่า ขอบคุณนะเพื่อนรัก ทั้งน้องต้อมและดา และอีกหลายคนที่มาเยี่ยมเอวันนี้ เดี๋ยวเราก็หายแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ